คิดว่ามันจะง่ายไหมปลาช่อนในคลองธรรมชาติเนี่ย
ลุงตกได้หนูก็ต้องตกได้โอ้
<laughs> คลิปที่แล้วลุงได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สาม
สามตัวใช่ไหม <laughs> เมื่อมันวัดมันนี่เข้าคิ้วเลยนะ
ว้าว ตกใจ
โอ้โห
ตกใจ บอกแล้ว
นี่กัดตรงนั้นเลย
มีตัว บอกแล้วมีตัว
เมื่อกี้กำลังกดจุดถ่ายนะครับกัดดังปั๊บเลยเอฟซี
บอกแล้วมีตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ Channel
เด็กตกปลา
เอาไม่เด็กแล้วนะสิบเก้าจะยี่สิบแล้วนะ วันนี้อยู่คนเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หมิวบอกว่าอยากตกปลาช่อนทำไมถึงอยากตกปลาช่อน
หนูเห็นลุงตกแล้วคันไม้คันมือมาก
คิดว่ามันจะง่ายไหมปลาช่อนในคลองธรรมชาติเนี่ย
ลุงตกได้หนูก็ต้องตกได้โอ้
<laughs> คลิปที่แล้วลุงได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สาม
สามตัวใช่ไหมหมิวเลยคิดว่าปลาช่อนช่วงนี้มันง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออลุงตกได้ยังไงหมิวก็ต้องตกได้เพราะหมิวเก่งกว่าลุงว่างั้น
เผลอตามัวด้วยซ้ำ
โอ้ย
หนูยังงงเลยตกได้ยังไงสามตัว
<laughs> แล้วเตรียมเหยื่ออะไรมาวันนี้
โอ้ยครบคันเลยค่ะ
มีเด็กตกปลาแอร์ไลน์ปะ
ไม่มีค่ะ
เอา แล้วคือจะใช้เหยื่อไหนตก
น้ำน้อยๆหนูใช้พวกเท็กซัสกระดี่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะฉีกครับฉีกลุงใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์ไปแล้ว
แต่ตรงนี้หนูรับประกันเลย
ว่า
มีตัวแน่นอนค่ะ
อ๋อปลาช่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ขาวหางแดงก่อนเลย
ไป ลอง
ไป ครับไป
หนาว
อืมอากาศเริ่มหนาวละลมเริ่มแรง เดี๋ยวเร็วๆนี้นั่นเนนจะมาที่นี่ละจะเป็น สตาฟอีกหนึ่งคนนะครับในช่องเด็กตกปลาทาบทามมาแล้วครับ ลุงไปคุยกับเขา ลุงบอกว่าเด็กตกปลาช่วงนี้ฝีมือไม่ค่อยดีเลย import นั่นเนนมาช่วยอีกหนึ่งคน
ที่ที่นาเนนตีกระดี่เนียนก็เพราะหนูสอนเขาทางนั้นเลย
ทำไมคนสอนมันยังไม่ได้ปลาเลยวันนี้
เฮ้ยยังไงไปช่วยกระโดดกัดตรงนั้นเห็นปะ
กัดตรงไหน
นู่นตรงไหนเนาะ
ถ้ามีตะข่ายเราลงไปปลดให้ด้วยนะ
ไม่มีไม่มี วันนั้นที่มันกัดหนูแล้วหนูวัดอะเนี่ยมันมันกระเด็นมากลางคลองอะแต่มันแต่มันไม่เนี่ยไม่ไม่เข้าถึงตัวเบ็ดอะ ใช่ปะ
นี่ครับตอนนี้น้องหมิวยืนงงในดงบัวครับ นี่ไงเหยื่อเด็กตกปลาดีๆไม่เอานะใช้หยดยาง
พูดยาก
ตำแหน่ง tester มันค้ำคอนะ
บอกแล้ว
นี่กัดตรงนั้นเลย
มีตัว บอกแล้วมีตัว
เมื่อกี้กำลังกดจุดถ่ายนะครับกัดดังปั๊บเลยเอฟซี
บอกแล้วมีตัว
อืมนี่ไง
เฮ้ย
tester หญิง tester หญิงเต็มคอครับ เต็มคอครับหยดยางกัดดังตับ ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันเต็มเลยอะดูดิ
อื
โอ้ย
ม
ถือว่าแจ๋ว
บอกแล้ว
อ่ะอ่ะหยิบขึ้นมาโชว์หน่อยหุยเสียดายอ่ะตอนจังหวะกัดกดหยุดกล้องแล้วก็กดถ่ายใหม่
กัดดังปั๊บเลยตกใจเลย
เออ
โอ้แดดออกไงมันอยู่ใต้เหน่
อืมใช่ใช่แล้วมันวิบวับพอดีไง คือมันมองเห็นหัววิบวับวิบวับพอดีเลย
นี่กบยางสีชมพูของหนูเต็มปากเลยค่ะนี่
คล้องจองไหม เอฟ ซี
ไม่รู้พี่ตั้มอย่าขัดดิ เดี๋ยวพอได้ปลาแล้วอ่ะมันก็จะ
ไม่เป็นไรได้ปลาแล้วทำอะไรก็ถูกไปหมดแหละ
นี่ อุ้ย
นี่ครับแต้มแรกครับวันนี้ตามต่อไหมอุ้ยถือว่าโชคดีมากเจอหมายสวยพอดีนะครับ
เป็นข้ามค่ะ ตามต่อค่ะ
น้ำแห้งแบบนี้เจอตัวง่ายครับหยดยางนะครับหยดยางแก้คันสีชมพู เต็มปากจริงครับ อ่ะ
พลาดไม่น่าจะได้หนู
โอเคครับ เอฟ ซี ก็หลังจากที่ตีหยดยางไปเมื่อกี้ลองตีอีกพอสมควรเลยครับประมาณสิบห้านาที ก็รู้สึกว่าปลาเนี่ย มันน่าจะลงไปข้างล่างเลยเพราะว่าแดดมันออกนะครับลองตีอยู่สักพักหนึ่งแหละปลายังไม่กัดนะครับน้องหมิวเสนอว่าลองตีเท็กซัสไหมตรงหมายโล่งๆเงี้ยหรือว่าจะตีกระดี่
ก็ดีค่ะ
จะไม่ติดพวกรากบัวเหรอข้างล่าง จะมีไหม
เน้นกลางๆค่ะ
โอเคโอเคลองลองดู เดี๋ยวหมิวตีกระดี่ไปนะ
ค่ะ พี่ตั้มตีอะไร
ตีสายซุปเปอร์จิ๋ว
โอ้โห อุ้ยสวย
อืมตึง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 หมิว
พี่ตั้มมาหนึ่ง เห็นปะเนี่ย โอ้กัดได้ไงอ่ะไม่กัดหนูอ่ะโอ้โห ผู้สาตีตรงนั้น เฮ้ยลุงโดนแล้วอ่ะ
คันเอาคันตีกระดี่มาเล่นปลาช่อนครับ
ใช่ปะ
ได้ดีหมิวนี่ใคร
อุ้ยสวยสวย
<laughs>
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาคัน ตีปลาช่อน
โอ้โห เมื่อกี้หนูตีตรงนั้นอ่ะ
<laughs>
มันต้องมันต้องโดนแล้วอ่ะ
อุ้ยไซส์สวยกว่าหมิวอีกอะ
ความจริงตัวนี้ต้องเป็นของหนูนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าหนูตีไปก่อนหน้านี้
<laughs> สายซุปเปอร์จิ๋วช่อนหิวหิวอ่ะโดนหมดแหละ
ดูดิเขาจะโม้นะคะทุกคน
<laughs> มีแคปชั่นเหมือนกัน โอเคครับ
วันนี้
วันนี้สองแต้มแล้ว
มีมีผลงานทั้งคู่นะคะ
อุ้ยแต่ไม่ได้ซูมไง คือเราก็ไม่มีตากล้องเนาะ โอเค เดี๋ยวตามต่อนะ คือ คือปลาตัวเนี้ยหมิวจองไว้แล้วใช่ไหม แต่ลุงหันไปตี
ใช่ค่ะ
แล้วมันกัดลุงเฉยเลย ก็เลยโมโห ก็เลยขอท้าในคลิปนี้เลย ว่าใครจะได้แต้มที่สองก่อนกันใช่ไหม
โอเคโอเค
มา มุมไหนให้เลือก
นี่แนวยาวนี่เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องไว้มา
เจ้าที่คะขอให้หนูได้ปลานะคะขอให้หนูมีผลงานเยอะๆหมานๆ
อันนี้คุยอะไร มอง ปลา
ไม่ใช่ว่ะต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
ปลาดิ้น ปลา ไม่ใช่ คือหมิวกำลังบอกเจ้าที่นะครับ แล้วอยู่ๆปลาดิ้นดูดอกตัวนั้นจังหวะพอดีเป๊ะเลย นั่งแล้วก็หยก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 มาครับ บริเวณเนี้ยมันจะมีแหน ปลาเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ว่ามันดันมาอยู่ในที่ที่แบบหลบซ่อน
ใกล้ตัวเรา
เยอะมาก เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเลยฮะ ต้องให้เวลากับมันนะครับ อืมโดน โดนจนได้เออโดนจนได้
ยังนะ
เอฟ ซี
โอ้ตรงไหน
เนี่ยฝั่งซ้ายนี่แหละ
ว้าไล่จนได้อ่ะ
<laughs> กบยางแก้คันสีชมพูของใครนะ
ฮัลโหล
<laughs> เอาละครับ ขึ้นนำแล้วครับ
อืม
ยังไง จะแก้ตัวไหม
เปลี่ยน
ตามต่อไหม
ตามต่อค่ะหนูจะเปลี่ยนเหยื่อหนูจะเปลี่ยนแบบลุง
<laughs> โหดจัดจะเอาปลาในคลองมาสู้ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าตกปลาช่อนนะครับ เอฟ ซี ใครมีหมายที่แบบน้ำแห้งๆแบบนี้นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ นี่วันนี้ก็มีกัดหลายรอบเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งกัดไม่โดนกัดอะไรเราก็อาจจะไม่ได้ตัดลงนะครับ ก็เดี๋ยวตามต่อนะครับ จะมีผลงานอีกหรือเปล่า เดี๋ยวขอตั้งกล้องอย่างเงี้ยโดนโดนอีกแล้ว เอฟ ซี
โดนแย่ใช่เหรอตรงไหน
เนี่ยข้างหน้านี่แหละ
โอ้โห
<laughs> กี่แต้มแล้วนะ
ตรงไหนบอกดูก่อน
ข้างหน้านี่แหละ
แน่ๆเนี่ย
เออมันกัดแล้วมันดึงสายไปเลยพี่ก็ส่งสายนิดหนึ่งวัดขึ้นมาแล้วมาหลุดบนฝั่งเลยนะ
โอเคนะคะวันนี้เราก็ได้ผลงานกันเยอะแล้วนะคะ
เอา ยอมแล้วเหรอตามต่อตามต่อครับ
ไฟเท่ากันเลยนะ
ตามต่อตามต่อโอ้ย สามตัวติดไอ้สองตัวหลังอ่ะใช้วิธีการลากเร็วๆเลยแล้วพวกใบบัวคือมันจะ เสียงดังแล้วปลาที่อยู่ใต้ใบบัวมันจะออกมาดูแล้วถ้าเราคิดว่ามันตามปั๊บเราเคาะเบาๆเลยแล้วมันก็จะดูดบุ๊บไปเลย
อ๋อ
แล้วเราก็วัดเดี๋ยวลองลองลองดูดิ ลากแบบ ผ่านๆเลยนะ เออแต่กบยางสีชมพูหมานจริงอะ
อยากโดนมั่งจัง
<laughs>
ต้องทำไงดี
ต้องอยู่ที่บ้านกันอีกสิบสี่วัน
ไม่ได้เป็น
จำได้ไหมช่วงนั้นอะ
ไม่เป็นหรอกบ้านเราอะ
เฮ้ยกัด
ใช่หรอ
กระโดดวัดกระโดดวัด
โอ้โห
เอฟ ซี กล้องหน่อยกล้องหน่อยหมิวกล้องหน่อยเร็ว กล้องหน่อย
โอ้ เอฟ ซี
กระโดดวัดเห็นเปล่า
โอ้เห็นเต็มเต็มโอ้ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย ตึงๆไว้อย่างเดียวตึงๆไว้อย่างเดียวหมิวยังไงดีวะ
อย่าหลุด อย่าหลุดนะไม่หลุดไม่หลุด โอ้โห
กระโดดวัดเลย
เอาหนูมาเพื่ออะไร
อุ้ยเต็มปากนะ
ใหญ่ปะ
อุ้ย
ยกได้ปะ
น่าจะใหญ่สุดของวันนี้ไหม
ว้าวโอ้โห
โอ้โหหลุดข้างบนโอ้ย
โอ้ยพี่ตั้ม ใหญ่มาก
โห เห็นปลาไหม
เห็นค่ะ
นะสวย น่าจะประมาณ อะไรอ่ะแปดขีดได้ไหมเนาะ
โอ้อ้วนมาก
คือหัวมันใหญ่มากแล้วก็ตัวมันก็ไม่ได้ผอมอ่ะสมบูรณ์เลยครับถ้าอ้วนๆเนี่ยเป็นโลนะ
ใช่ค่ะ
และหมิวเห็นไหมตอนกัดอ่ะกัดอยู่ในแอ่งอ่ะปั้ม
ใช่
แล้วก็ลดคันแล้วก็วัดปึ้งเรียบร้อยเลยครับ
แต่อุปสรรคก็คือบัว
บัว แล้วก็
กับคันนะคะคันลุงอ่อนมาก
เออต้องคอยเก็บสายตึงๆอย่างเดียวถ้าไม่งั้นลงไปพันบัวนี่จบเลยต้องลงน้ำครับ
เบ็ดหมด เฮ้ยกี่อะไร
เนี่ยอย่างที่บอกนะครับพอหมายน้ำลงๆนะครับตีกบยงกบยางนะครับมีโอกาสเจอตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ตามต่อ เอาฝั่งซ้ายให้หมิวตีมั้ง <laughs> เมื่อมันวัดมันนี่เข้าคิ้วเลยนะ
ว้าว ตกใจ
โอ้โห
ตกใจ
ไอหมิวเอ้ยบอกให้ตั้งปลายคันเนี่ย เอฟ ซี ดูดิแล้วเวลาปลากัดอ่ะเราก็ส่งไม่ทันอ่ะ
หนูนึกว่ามันจะทอง
อ่ะโอเคครับหลังจากที่เราตีอยู่พักใหญ่ช่วงหลังปลาก็ไม่ค่อยกัดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้นะครับเป็นผลงานปลาของน้องหมิวใช่ไหม
สี่สี่ตัวนี้เป็นของลุงค่ะแต่ตัวนี้ของหนูตัวเดียว
หลา วันนี้อ่ะปลากัดไหม
กัดค่ะ
ถือว่ากัดนะ
ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องตีปลาช่อนจริงนะครับ เอฟ ซี ใครอยากตกปงตกปลานะครับลองนึกถึงปลาช่อนนะครับช่วงนี้ตกปลาช่อนน่าจะง่ายจริงแหละเพราะว่าวันนี้น้องหมิวก็โดนกัดหลายรอบแต่ว่าได้มาแต้มเดียวก็ก็ยังดีนะที่ไม่แห้ว
ค่ะ
นะก็ วันหลังจะให้ลุงแข่งอีกไหม แข่งอีก
แข่งอีกค่ะ
คิดว่าเอ่อต้องมีสักวันที่เป็นของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่คลิปนี้สกอร์เป็นยังไง
ลุงเก่งมากๆเลย
โอ้โห ไม่สนุกเลย ไม่สนุกเลยโอเคมีอะไรจะฝากเอฟ
<laughs>
ซี ไหมเหยื่อวันนี้ที่เราใช้ส่วนใหญ่เป็นอะไร
เป็น กบยางแก้คันค่ะ
อ่ากบยางแก้คันแล้วก็หยดยางด้วย
ใช่ค่ะ
สีอะไรสีอะไร
สีชมพูเลยค่ะวันนี้
โหจริงเนาะวันนี้สีชมพูทั้งนั้นเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าหมาน
โอ้โห สุดยอดครับโอเคก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาให้น้องหมิวแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้ถือว่าลุงโชคดีนะครับจริงๆแล้วก็ปลามันก็กัดได้หมดแหละครับอยู่ที่จังหวะนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคม
<laughs>
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันหยดยางแก้คันนะครับกบแก้คันนะ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดอยู่แล้วนี่วันนี้ชุด tester เลยเกือบแห้วนะครับ